โอ้ย อย่าเพิ่งดิอย่าเพิ่งยกดิขอดิ้งเห่า
ตัวพิเศษจะเหมือนคนตัวธรรมดาจะไม่เหมือนคน
BoomSteiger
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับ อยู่กับผมบูมจาก channel BoomSteiger นะครับ วันนี้ก็เปลี่ยนมุมกล้องนิดนึงนะครับ วันนี้จะมารีวิวโมเดลนะครับ ตัวนี้เลยนะครับ เป็น Naruto Tsume Art ikigai นะครับ ไม่รู้มันอ่านออกเสียงถูกหรือเปล่า เป็นงานลิขสิทธิ์นะครับของ Tsume Art นะครับ เป็นฝั่งของประเทศลักเซมเบิร์กนะครับ LC ของฝั่งยุโรปเขานะครับ ถ้ามองง่ายๆ ไม่ใช่ของฝั่งลิขสิทธิ์จีนอันนี้ก็น่าจะเป็นงานปั้นงานแรก แล้วก็งานปั้นงานหนึ่งที่แพงที่สุดที่ผมเคย pre-order หรือเคยซื้อเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวกล่องเขาแพ็คมาให้แบบนี้เลยนะ ก็คือกันมุมกล่องเป็นรอยอะไรแบบนี้ด้วยนะนี่แบบนี้ เห็นไหมแล้วก็ความพิเศษของงานปั้นชิ้นนี้ก็คือมีลุ้นตัว Ultimate ด้วยนะครับ คือตัว Ultimate ก็จะเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งแล้วก็ตัว Regular ก็เป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งตัว Regular ก็จะผลิตเยอะหน่อย แล้วก็ตัวที่เป็น Ultimate ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะนับประมาณ 20% นะครับในกล่องพวกนี้ก็คือมีโอกาสได้ตัว Ultimate ด้วยนะครับ แต่ว่า Naruto ตัวนี้ผมไม่ซีเรียสนะ จะได้ตัวธรรมดาหรือตัว Ultimate นี้ผมก็โอเคทั้งคู่เลยนะ เพราะว่าคิดมาแล้วล่ะว่ามัน safe นะครับได้ทั้ง2เวอร์ชันเลย แล้วก็จริงๆมันจะมีตัวที่ออกมาคู่กันนะครับเป็นซาสเกะด้วยนะครับซาสเกะก็จะมีเป็นเวอร์ชัน Regular ที่เป็นหน้าเนตรวงแหวนสองข้างนะแล้วก็เวอร์ชันพิเศษเวอร์ชัน Ultimate ก็จะมีเป็นแบบตาสังสาระข้างหนึ่งแล้วก็ตาเนตรวงแหวนข้างหนึ่งนะครับอะไรประมาณนั้นนะแล้วก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าจะซื้อมาดีไหมเนี่ยเดี๋ยวรอดู Naruto ตัวนี้ก่อนแล้วกันนะครับว่าจะเป็นยังไงก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปแกะกล่องกันเลยแล้วกันนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวกล่องนะครับ ก็ไม่มีอะไรนะเป็นกล่องน้ำตาลนะครับ เดี๋ยวอันนี้ให้คุณตากล้องเข้ามาช่วยแกะนะ ตัวนี้ความพิเศษคือเรามาลุ้นตัว Ultimate ตัว Ultimate มันมีจำกัด ก็คือเป็นงานปั้นนะ ราคาก็ไม่ได้ถูกๆนะ แถมยังมีลุ้นตัวพิเศษตัวธรรมดาอีกนะครับ แต่ว่ามีโอกาสก็อยากจะได้ตัว
ก็รู้
Ultimate แหละ แต่ว่าก็เอาเป็นธรรมดาก็ไม่แย่ ตัวนี้มันธรรมดามันก็โอเคอยู่นะแต่
โอเคอยู่แบบว่า
โอเคโอเคโอเคแหละแต่มันน่าจะมีกล่องอีกชั้นหนึ่งอะ ข้างในเขาก็ เก็บมุมเดี๋ยวหันให้เขาดูหน่อยใจเย็น นี่เขามีห่อแบบนี้มา ข้างบนก็มีโฟมวางเมื่อกี้แกะออกไปแล้วนะ นี่คือให้ดูว่ายังไม่ได้แกะจริงๆนะเพื่อน โอเค Naruto Four Great Ninja War นะครับ เป็นช่วงสงครามโลกนินจาตอนท้ายเรื่อง Naruto แกยังดูไม่ถึงดิ
อืม
แล้วก็ลิขสิทธิ์ของอาจารย์มาซาชิอาจารย์ผู้แต่ง Naruto นะครับขนาด01น่าจะเป็นตัวแรกของ line up นี้ line up อิกิไกนะครับ จริงๆตอนแรกผมไม่รู้ว่ามันเหมือนแบบเป็น line up ที่แบบทำเป็นลักษณะแบบนี้อะไรเงี้ยเนาะก็เป็นลิขสิทธิ์ลายเส้นต่างๆนะครับ ส่วนใหญ่แล้วงานปั้น LC หลังๆจะเป็นแบบฝั่งจีนซะเยอะ
อืม
ฝั่งจีนก็ได้ลิขสิทธิ์เยอะแล้วเหมือนกันนะ แต่ว่าอันเนี้ยผมซื้อใบ pre ต่อจากน้องที่ติดตามช่องมา ตอนแรกไม่ได้ตั้งใจจะ pre ได้ราคาดีก็เลยซื้อมานะครับ ราคาต่ำ pre นะครับอันนี้ ถ้าซื้อของใหม่มันจะมีแบบนี้4มุมนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับสติกเกอร์ตัวของค่ายอ่ะมันจะถูกแพ็คมา4มุมนะเพื่อนๆถ้าเป็นของที่ยังไม่ได้แกะ ด้านในเหมือนกันเลยนะเพื่อนๆนี่ แบบนี้ นี่นะครับด้านในก็เป็นแบบนี้ มีปั๊มมีอะไรของทางค่ายเขานะครับแบบนี้เลยนะเพื่อนๆก็คือทริคอีกอย่างหนึ่งถ้าบอกว่ามือหนึ่งตรงนี้แต่ยังไม่ได้แกะ ให้คุณตากล้องเขาแกะเลยดีกว่า
A few moments later.
ฝั่งนี้กรีดยังวะ
ยังข้างหน้าก็ยังโอ้ยโอ้ยอย่าเพิ่งดิอย่าเพิ่งยกดิ
<laughs>
เหมือนจะตัวธรรมดาว่ะ อย่าเพิ่งดิอย่าเพิ่ง สับกลางอะไร
คือตัวธรรมดากับตัวพิเศษต่างกันยังไง
ตัวพิเศษจะเหมือนคนน่ะ ถ้าตัวธรรมดาจะแบบไม่เหมือนคนพอนึกภาพว่า
ตัวพิเศษจะเหมือนคนตัวธรรมดาจะไม่เหมือนคน
จะเป็น Naruto ที่ไม่ค่อยเหมือนคน
ขอดูกัน
อันนี้คือคุณตากล้องเขาไม่เคยดู Naruto ไปถึงช่วงนี้นะครับ
อะไรนะ
ตัวพิเศษอ่ะมันจะเป็นเหมือนมนุษย์อ่ะเหมือนคนอ่ะ ถ้าตัวธรรมดามันจะแบบไม่ค่อยเหมือนคนเท่าไหร่
ฉันยังไม่เห็น Naruto เลย
เสร็จยัง
ยัง
ทำไมมันนานจังวะ
ฉันงงอยู่ว่าไหนคือหัวมัน
พอยัง
ยังฉันต้องดูก่อนดิ ถ้าตัวพิเศษจะเหมือนคน
ใช่ถ้าตัวธรรมดาจะไม่เหมือนคนอ่ะ
<laughs>
ใช่ไหม
อืม
ธรรมดาใช่ไหม
ใช่
อันนี้คือตัวธรรมดานะโอ้สวยมากเลยแต่นะแกวางมั้งเนี่ยแกดิ้งออกมาแล้วนะ อันนี้ก็แกะออกมาแล้วสรุปว่าเป็นตัวเรกูล่าตัวธรรมดานะครับเพื่อนๆแล้วก็ตัวของเดี๋ยวจะเอาให้ดูว่ามีกี่ชิ้นโอ้เยอะมากเลยนะคิดว่าน้อย อันนี้อะไรวะเนี่ยน่าจะเป็นมือเนาะมือของคุรามะเดี๋ยวแกะไปทีละชิ้นเลยแล้วกันเนาะ เบานะเบามากๆแล้วก็ห่อมาได้ดีมากๆโอ้มือดูดิพัดใสนี่คืองาน LC นะครับเพื่อนๆอันนี้ เป็นขาแน่นอนมีแมกเนตด้วย นี่นะครับ งานค่อนข้างดีมากๆวางไว้ก่อนแล้วต่อไปก็เป็นอันนี้ แล้วก็อะไรอีกเนี่ยอันนี้คือตัวแล้วป่ะ
หัว
หัวก่อนอันนี้คือน่าจะเป็นไฮไลท์เลยนะครับสวยมากดู พาใส่ค่ายเนี้ยผมชอบที่สุดเลยครับ สวยเนาะ
อืม
ดูหน้า Naruto คมกริบ แล้วก็อันนี้มาพร้อมมือเลยนะเป็นกระสุนวงจักรยักษ์ดาวกระจายนะถ้าชื่อไม่ผิดนะน่าจะชื่อนั้นนะ
อืม
เห็นดูนี่กระสุนวงจักรดาวกระจายสวยมาก ดูดิ
อืม
texture ดู อันนี้เป็นตัวส่วนของตัวแล้วนะ โอ้โหอย่างสวย ราคา10,000 กว่าบาทเองอะดูดิ มีนิดนึงเห็นปะ
อืม
เห็นจุดปะ
อืม
อันนี้น่าจะเป็นตำหนิโรงงานนิดหน่อยแต่ว่า ไม่ได้ซีเรียสอะไรขนาดนั้นนะครับอันนี้เป็น รอบๆดูดิ
อืม สวย
สวยมาก
ถ้าลวงแตกวะ
ก็ซ่อมแต่แกจ่ายครั้งก็ซ่อมด้วย
ไม่
โอเคก็ประมาณนี้1856
อืม
ด้านหลังเป็นอย่างนี้นี่เป็นลายเซ็นมีลายเซ็นของผู้ผลิตวันนี้คือผมจับงาน LC ครั้งแรกเหมือนกันนะครับงานนี้ก็เป็นลายมือเขียนด้วยของเขาเนาะโอเคเดี๋ยวผมประกอบให้ดูแล้วกันนะครับ มันจะมี magnet อยู่นี้นะครับแล้วก็ใส่เข้าไป ก็สังเกตเวลาใส่ก็ถ้ามันแบบรู้สึกว่ามันฝืนก็อย่าใส่ครับแค่นั้นเองแล้วก็ปรับหาองศาใหม่ นี่แบบนี้เสร็จแล้ว แล้วก็หัว นี่ครับตัวหน้าสวยมากผมชอบมากๆเลยตัวหน้านะครับหันหาเดือยดีๆนะครับอันตรายนิดหนึ่งก็ค่อยๆใส่นะแล้วก็หัวใส่เข้าไปในนี้ได้เลย แบบนี้แล้วก็แขน ใส่เข้าไป อันนี้ไม่มีแมกเนตนะเพื่อนๆ นี่แบบนี้ แล้วก็น่าจะเป็นไฮไลท์ของตัวนี้นอกจากตัวฐานแล้วก็จะเป็นตัวนี้นะครับ นี่ประมาณนี้เสร็จแล้ว มันมีอะไรวะเนี่ยข้างล่าง โอ้ลืมอย่างหนึ่ง ข้างล่างมันมีพวกปั๊มพวกอะไรอยู่อะลืม
<laughs> ไม่เป็นไร จะแกะเหรอแต่จริงๆก็แค่ดึงขาออกนะ ก็ตัวมันประกอบเสร็จหมดแล้ว
เดี๋ยวเอาข้างล่างให้ดูนะ ผมก็ยังไม่เคยเห็นนะดูดิมันมีอะไรบ้างเนี่ยครับประมาณนี้ด้านล่างนะครับก็เป็นลิขสิทธิ์ต่างๆของเขานะครับอ๋อนี่มีเลขรันอยู่นี่ไง นี่มันมีเลขรันด้วยนะครับเพื่อนๆเอาไว้เช็ค
อืมอืมอืม
ว่าตรงปกไหมอะไรเงี้ยเนาะ
แล้วหมุนได้ทำไมวะ
ก็เอาไว้แบบให้มันดูมีอะไรมั้งนี่ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวให้คุณตากล้องเข้ามาช่วยวิจารณ์คะแนนนะครับไป โอเคอันนี้ก็เป็นงานปั้นประกอบก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะ
ฉันว่าง่ายอ่ะ
หรอก็ง่ายง่ายกว่าโอบาไนใช่ป่ะ
หลัง โอบาไดยากมาก
โอไนถ้าใครยังไม่เคยดูไปดูได้นะคลิปที่คุณละกล้องเขาซื้อมาเองนะหนักมากๆยกไปหักด้วยใช่ป่ะเพราะว่าของมันหนักคือจริงๆอ่ะงานปั้นอ่ะสมัยเนี้ยเขาจะใช้เป็น poly resin polystone นะของเขาที่เป็นแบบน้ำหนักเบาอันนี้ก็ยังหนักนะ
อืม อืม
ตัวฐานถือว่าหนักตอนแรกเห็นรูปแบบไม่มีอะไรเลยดูแบบเป็นแค่ฐานสี่เหลี่ยมๆผืนผ้าแล้วก็มีหนักน่าจะแค่ฐานคุรามะอะไรเงี้ยพอยกจริงหนักมากยังใช้วัสดุเก่าๆอยู่ปนๆไปผมไม่แน่ใจว่าเพราะอะไรเหมือนกันนะเพราะจริงๆค่าย Tsume เป็นค่ายที่แบบอยู่มานานและเป็นงาน LC ที่มาสักพักแล้วแบบมีผลิตทั้งแบบอิตาจิตัวแรกแบบสมัยเก่ามากอันนี้เขาปรับปรุงมาเยอะเป็นสเกล1:6นะครับลืมบอกไปฝั่งเราก่อนนะจากไม่เคยจับงานเรซินของ LC Naruto มาเลยนะครับก็คิดว่า <laughs> แกขุดแล้วหาห่วยอ่ะ
ไม่มันดูไงมันมีแบบจุดจุดตำหนินิดหน่อย
มันจะมี ลองดูไปก่อนตีเอาเป็นง่ายๆคือ ราคา
<laughs>
จะมีราคานะครับพวกราคาแล้วก็ความสวยงามแบบ overall แบบรวมๆเลยแล้วกันนะครับว่ามันประมาณไหนเนาะคุ้มค่าคุ้มราคาที่เสียไปไหมผมตีว่าประมาณ ให้สัก9คะแนนแล้วกันจริงๆผมชอบมากเลยนะภาษาค่ายนี้อย่างที่ผมเคยพูดไปทั้งตัวที่ผมเคย preview Naruto แล้วก็ซาสึเกะที่พูดไปงานค่ายนี้คือเป็นงานที่ทำภาษาได้ดีที่สุดในตลาดณตอนนี้นะ ทำได้สวยมากๆเลยแกดูดิดูสีของแบบนารูโตะ
อืม
สำหรับฉันนะมีหักแบบฐานเนี่ยมันดู
ก็สวยนะ
มันสวยนะแต่มันน่าจะทำให้มันเต็มกว่านี้พวกไอ้สีดำๆที่เกินมาตามฐานเห็นไหมเพื่อนอันนี้คือความคิดเห็นฉันไงความคุ้มค่าผมคิดว่ามันคุ้มมากๆเลยนะราคา10,000 กว่าบาทเป็นงาน LC ด้วยและได้ตัว1:6ถือว่าตัวใหญ่เหมือนกันเท่าโอบานายแกแล้วก็อันเนี้ยถ้าเป็นในตัว Ultimate มันจะเป็นอีกอย่างหนึ่ง compose เหมือนกันเดะเป็นเหมือนจะเป็นร่างแบบ Beyond ไปจากตรงนี้อีกทีหนึ่งก่อนจบประมาณนั้นเหมือนจะเป็นร่างสุดท้ายของ Naruto ก่อนจบเรื่อง
อืม
ประมาณนั้นอันนี้ผมให้9คะแนนนะครับจากความคุ้มค่าจริงๆอยากให้สัก 9.5 นะแอบเห็นแบบมันจะมีความไม่เนียนอยู่แบบการลงสีผมคิดว่างาน LC จะแบบเนียนแบบ 100% อะไร มาตาแกลองวิจารณ์แบบตามเป็นเด็กอาร์ตหน่อยดิอย่าไปขูดมัน
อ่ะ มันคืออะไรอ่ะ
มันก็นงตำหนิมาแหละนิดหน่อยไปขูดมันทำไมเรา
ก็จริงๆเราก็รู้สึกว่าก็ให้9.5เหมือนกันนะมันสวย มันเห็นป่าว่าตัวอะคริลิกมันไล่สีด้วยนะตรงปลายอ่ะใช่ไหม
พูดดังๆ อะคริลิกอ่ะ มันคืออะคริลิกอ่ะ
ไม่รู้อ่ะมันคืออะไรเรซินเหรอ
มันคือภาษาเรซินแหละมั้ง
เออ เนี่ยตรงปลายหรือว่ามันเป็นเงาวะไม่มันไล่สีตรงปลายปลายปลายเล็บปลายตรงอันเนี้ยไล่เป็นสีเข้มแล้วก็มาอ่อนเห็นปะ มันเหมือนไล่ gradient แต่ว่าที่หักจุดห้าเพราะว่ามันจะมีบางจุดที่ยังเป็นตำหนิอยู่ว่าแบบตำหนิเล็กๆแบบถ้าเราไม่ได้สังเกตก็ไม่มีไม่เห็นอะ
เป็นจากภาษาถูกป่ะเราว่าอาจจะเป็นเพราะภาษา
นิดเดียว แต่ว่าไม่ได้
ไม่เห็นฟองอากาศเลย
มันก็จะมีตำหนิแบบเป็น ดำๆอ่ะเหมือนฝังเข้าไปในตัว
ตัวเรซิน
เรซินเลยอ่ะ
ตัวงานชิ้นงานแล้วกัน
ก็คือไม่สามารถแบบแกะออกมาได้
ด้วยความที่มันพาใสแหละคือปกติก่อนหน้านี้มันจะมีปัญหาเยอะมากผมไม่แน่ใจว่าเป็นงาน
อืม
LC มีหรือเปล่าที่แบบพาใสอ่ะเขาบอกว่ามีฟองอากาศเยอะมากตามงานน่าจะเป็นแบบ
ใช่
manage ยากอะไรพวกนี้เนาะ
เพราะว่านี่ก็คือหมุนดูอยู่ว่ามันมีฟองอากาศหรือเปล่า ไม่มีแต่มีสีแบบเปื้อนนิดหน่อย
เลอะนิดนึง
ถ้าแบบมองถ้ามองไกลๆคือเราตั้งโชว์เราก็เอาไว้มองไกลๆอยู่แล้วปะ อืม
ให้ 9.5 เนาะ
ใช่
ของฉันก็มีจุดหนึ่งที่ลืมพูดไปก็คือแบบว่า ไอ้ฐานดำที่ผมบอกผมไม่ชอบอ่ะเนี่ยสังเกตดูแล้วเห็นแล้วปะจับอย่างนี้มันเป็นรอยนิ้วมือละเนี่ย เนี่ยคือมันทำเป็นสีเทาหรือไม่ก็สีให้มันกลืนกันกับตัวหินได้ดีไหม
มันก็อยู่ที่ความชอบนะแต่ว่าเราว่าถ้ามันเป็นฐานอย่างนี้มันก็ดูดีอ่ะ มันไม่จำเป็นต้องเต็มก็ได้เหมือนเราวางบนฐานอะไรสักอย่างอีกทีไง
ดำ
โดยที่เราไม่ต้องไปซื้อฐานอะไรเพิ่ม
อืมฮึ
อืม
ก็ต้องหาอะคริลิกมาครอบกันอยู่ดีจริงมันมีซาเกะที่พูดไปนะแต่ผมคงอาจจะไม่ได้ซื้อเพราะว่าคิดอยู่ในใจว่าถ้าได้ตัวพิเศษจะซื้อซาเกะตัวพิเศษซื้อเลยอ่ะจากคะแนนที่ผมให้คุณอากล้องมาช่วยคอมเมนต์นะครับผมก็ให้คะแนน9หักจากฐานหักจากความสีไม่เนียนหักจากตำหนิทั้งที่เป็นงาน LC นะเราควรจะทำได้ดีกว่านี้เนาะแล้วก็ส่วนตัวผมคิดว่างานมันน่าจะเบากว่านี้ไหม
ไม่หรอกแล้วว่าวัสดุมันอาจจะไม่ได้จริงๆถ้าจะให้เบาขนาดนั้นนะ
ต้องใช้ใช่ไหมจำเป็นที่ต้องใช้เป็นฐานนี่แหละ
เพราะว่า มันอาจจะไม่สวยถ้าเกิดใช้วัสดุที่เบาอ่ะก็นึกไม่ออกว่าอะไรอ่ะพลาสติกเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันเนาะผมชอบหน้ามันมากหน้ามันสวยมากนะ Naruto ไอเวอร์ชันเนี้ยคือผมคิดว่าน่าจะเป็นมันเป็น Naruto ที่หน้าสวยที่สุดสำหรับผมในตลาดนะตอนนี้เลยนะเวอร์ชันเนี้ยทำมาน้อยมากนะที่เป็นแบบพาใสทั้งตัวแบบเนี้ย พาใสใสแม่งยันตัวไอกระสุนวงจักรยักษ์ดาวกระจายเนี่ยแกคิดดูดิ
อืม
ชอบแบบตัดเส้นของคุรามะดูดิถึงมันจะมาแค่ครึ่งตัวเขาเก็บรายละเอียดได้สวยมากๆเลยสำหรับผมอะคือจะติมีตัวฐานตัวสีไม่เนียนแค่นั้นเองก็เลยได้9คะแนนแล้วก็ราคามันไม่ได้แพงมากด้วย
อืม อืม
10,000 กว่าบาทเป็นงาน LC ด้วยใครอยากจะเริ่มงาน LC ตัวนี้คือเป็นอีกชิ้นงานหนึ่งที่น่าซื้อมากๆแล้วก็คุณอากล้องเขาให้คะแนน 9.5 ให้เยอะมากๆนะเยอะกว่าผมอีกทั้งที่ผมชอบ Naruto นะคุณอากล้องเขาไม่ได้แบบอินอะไรขนาดนั้นเนาะให้ 9.5 หักแค่อะไร
หักแค่
รอยสีไม่เนียน
รอยบางจุดที่มันไม่เนียนเพราะว่าตัวฐานส่วนตัวคือเราชอบไงมันดูมันก็สวยดีมันเรารู้สึกว่ามันดูพรีเมียมขึ้นนะพอวางบนฐานแบบเนี้ย
ผ่านดำ
อืม
แต่มันก็จะต้องแลกมาด้วยแบบ รอยนิ้วมือเนาะแต่สุดท้ายมันอยู่ในตู้แล้วไม่ได้จับมันปะ
แต่ ใช่จริงๆเราไม่ได้จับอยู่แล้วอะเราก็ต้องเช็ดก่อนเอาเข้าทูบอะ
อย่างต่างประเทศเวลาเขาแกะเขาใส่ถุงมือเลยนะเข้าใจแล้วทำไมใส่ถุงมือ
อืม อืม
มันเป็นรอยนิ้วมือนะครับ
อืม
ประมาณนั้นแล้วก็ผมคิดแล้วล่ะว่า ตัวเนี้ยยังไม่รู้จะวางไหนเลย
ข้างบนวางได้
แต่ต้องไปหาวิธีทิ้ง
เคลียร์ของ
อย่างที่บอกไปมันเป็นงานที่น่าเก็บมากเป็นงาน LC ที่ราคามันไม่ได้สูงมากนะเพื่อนๆตัวซาสึเกะนะถามว่าน่าซื้อไหมก็เป็นตัวหนึ่งที่น่าซื้อเพราะว่ามันเหมือนในฉากในอนิเมะเลยหน้ามันเลยแบบหน้ามันวีอ่ะคือหน้ามันเหมือนไม่ตรงปกอ่ะแต่ว่าพอไปดูในพอไปเทียบกับแอนิเมชันอ่ะมันค่อนข้างสวยค่อนข้างคล้ายเว้ย ประมาณนั้นแล้วถ้าสมมุติว่าซื้อมา2ตัวแล้ว Naruto ตัวนี้ได้ตัวธรรมดาแกะซาสึเกะได้ตัว Ultimate ตัวพิเศษอ่ะไม่เข้ากันเลยนะทันที
ก็ซื้อเพิ่มอีก2ตัว
ประเด็นคือตรงนั้นไงก็เลยแบบไม่ก็เลยไม่ซื้อก็เลยแบบเก็บตัวนี้ตัวเดียวผมคงซื้อตัวนี้ตัวเดียวนะครับนะตอนนี้นะอันนี้ก็เป็นอันที่ผมเตรียมมานะเมื่อกี้พอดีลืมพูดถึงนะจะมีตัวนี้เป็น
นี่
Miracle นะครับเป็นระดับ God Omega หรือ Super Omega นะครับ2อันเลยมีทั้งเกรดแล้วก็ไม่เกรดตอนแรกอยากจะเตรียมเอเวอร์ชัน Ultimate ไปด้วยแต่ว่า เป็นผมที่คิดว่าเราจะได้ตัว Regular เนาะก็ประมาณนี้เดี๋ยวคงไปวางคู่กันในตู้อีกทีนึงนะเพราะว่าตัวเนี้ยไม่สวยเลยเพื่อนๆดูการ์ดที่เขาให้มาดิ โคตรธรรมดาเลยจริงๆว่าน่าทำให้มันดีกว่านี้เนาะเนี่ย เหมือนใบ cer อะไรพวกนี้นะครับบางค่ายผมเห็นเป็นใบประกาศนียบัตรเลยนะ <laughs> จริงๆอันนี้ก็โอเคแหละราคามันไม่ได้แพงมากด้วยเนาะแล้วก็มีอีกอันหนึ่งผมพยายามหาแล้วผมมีใบเดียวนะคือใบนี้นะครับเป็นของเปโรไชน่านะเป็นเวอร์ชันนี้เลยนะเพื่อนเห็นชุดปะ ชุดเดียวกันเลยนะครับเป็นระดับ SSR นะครับราคาถูกมากนะ10 20 บาท30 บาทเองครับพวกนี้ไม่ได้แพงมากนะครับเพื่อน โอเคก็ประมาณนี้ครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกด Subscribe ช่อง BoomSteiger ด้วยนะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ ก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ